สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องพื้นที่ผิวของปริซึมของน้องๆระดับชั้นม .2 ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องปริซึมนะคะ ปริซึมเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยสามารถเจอเจอได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดครูดาวจะไปจับฉลากของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะ ครูดาวก็จะต้องเตรียมกระดาษห่อของขวัญ ถ้าเกิดครูดาวอยากรู้ว่าครูดาวจะต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ก็นี่เลยค่ะ พื้นที่ผิวปริซึมนะคะ เอาแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะ ในทางคณิตศาสตร์ค่ะ รูปเรขาคณิตศาสตร์มิติมีที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรียกว่าปริซึมค่ะ ซึ่งปริซึมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือปริซึมตรงกับปริซึมเอียง แต่ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะพูดถึงแค่ปริซึมตรงเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าตัดหรือว่าฐานค่ะ ตรงนี้ค่ะ เรียกว่าส่วนสูง นะคะ แล้วนี้ก็เป็นหน้าตัดหรือว่าฐานนั่นเอง โอเคนะ เข้าใจนะคะน้องๆ ทีนี้ การคำนวณหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ ไม่ยากเลย อันดับที่หนึ่งเลย น้องๆจะต้องคลี่นะคะ ให้น้องๆมองรูปนี้เป็นกล่องใบหนึ่งนะคะ เป็นกล่องใบหนึ่ง เป็นปริซึมอันหนึ่ง คลี่ออกมาแล้วก็จะได้รูปนี้เลย โอเคไหม ทีนี้เรามาหาทีละส่วนกัน มาดูส่วนที่หนึ่งค่ะ เป็นสีชมพู มันคือส่วนนี้ โอเคไหม ส่วนที่หนึ่งเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนที่สอง น้องๆต้องมีจินตนาการล้ำเลิศนะคะ คือส่วนตรงนี้นะคะครูดาวจะมองให้น้องๆมอง ด้านล่างก่อน ด้านล่างคือตรงนี้ นะคะ แล้วก็ด้านข้างของมันนะคะ ด้านข้างของมันก็คือตรงนี้ค่ะ ชึบ กับชึบตรงนี้ อันนี้ก็คือด้านข้างส่วนของด้านข้าง ก็จะได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ มาดูส่วนที่สาม ส่วนที่สามเป็นสีส้มคือตรงนี้นะคะ มันคือด้านบนค่ะน้องๆ มันคือด้านบน แล้วก็ส่วนที่สี่สีเขียว คือตรงนี้ การหาพื้นที่ผิวก็คือเอาหาพื้นที่ของทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะคะ เอามาบวกกัน ทีนี้เราก็มาหาทีละอันก่อน อันแรกค่ะ คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าสูง สิบสอง หน่วยนะคะ สูง สิบสอง หน่วย ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็อ้างอิงมาจากตรงนี้ค่ะ ก็คือ สิบสอง เหมือนกัน มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ สิบสองคูณสิบสอง สิบสอง สิบสอง ได้ หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ เราได้พื้นที่ส่วนที่หนึ่งแล้วคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางหน่วย มาดูพื้นที่ส่วนที่สองค่ะ พื้นที่ส่วนที่สองคือตรงนี้ พื้นที่ส่วนที่สองเป็นรูปอะไรคะน้องๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูขอคุณหนูๆจงฟังทางนี้อ่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณอีกทีผลบวกด้านคู่ขนานนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาหาด้านนี้ทั้งหมดนะคะ ด้านนี้คือสิบสองนะคะ ด้านนี้คือสิบสอง ตรงนี้ก็คือสิบสองเหมือนกัน และตรงนี้ก็คือสิบสองเหมือนกัน โอเคไหม สิบสอง ทั้งหมดตรงนี้ก็คือ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม ได้ สามสิบหก นะคะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้คือเท่าไหร่ ตรงนี้คือสี่ สี่คือตรงนี้ถูกต้องไหมคะน้องๆ มันคือส่วนสูงตรงนี้นะคะ คือสี่ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสี่เหมือนกันนะคะ สี่ บวกสิบสอง แล้วก็บวกสี่ เป็นเท่าไหร่คะ เป็นยี่สิบ ทีนี้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เศษหนึ่งส่วนสอง คูณสูงก็คือตรงนี้ระยะห่างนะคะ คือสิบห้า คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือสามสิบหก บวกกับยี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ สามสิบหก บวกยี่สิบ เป็นห้าสิบหก ทีนี้เรามาตัดทอนกัน สอง หนึ่ง สอง นะคะ สอง สอง สี่ เศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก ครูดาวก็จะเอา ยี่สิบแปด มาคูณ สิบห้า ช่วยครูดาวคิดด้วยนะ ยี่สิบแปด คูณ สิบห้า ห้า แปด ได้ สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ห้า สอง สิบ เป็น สิบสี่ หนึ่งคูณแปด ได้ หนึ่งคูณสอง ได้ บวกกันได้ ศูนย์ แปด บวกสี่ เป็น สิบสอง ทดหนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ตารางหน่วยนะคะ พื้นที่ที่สองได้ สี่ร้อยยี่สิบ ตารางหน่วย มาหาพื้นที่ที่สามกัน พื้นที่ที่สามเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เรารู้ตรงนี้ละคือ สิบสอง เรามาหาด้านยาว ด้านยาวเรารู้ไหม ด้านยาวเราไม่รู้นะคะ ซึ่งในโจทย์ให้ด้านนี้มาไหม ไม่ได้ให้มา ดังนั้นเราต้องหาค่ะน้องๆ เราจะต้องเอาความรู้เรื่องสามเหลี่ยมพีทาโกรัส หรือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้นั่นเอง สีส้มนะคะ ตรงนี้ลากออกมาแล้วนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ฝั่งนี้เราไม่รู้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ครูดาวให้เป็น x กำลังสอง ฝั่งนี้เรารู้คือส่วนสูงตรงนี้คือ สิบห้า เท่ากับ สิบห้ากำลังสอง คูณกับบวกกับบวกนะคะ บวก บวก สิบสองลบสี่ สิบสองลบสี่ได้แปด ทำไมถึงเป็น สิบสองลบสี่ นะคะ เพราะว่านี่ไงน้องๆดู ตรงนี้ สิบสอง ใช่ไหมคะ ตรงนี้มันเอาไปละสี่ ก็เลยเป็น สิบสองลบสี่ นะคะ บวกกัน ได้ แปด ยกกำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ สิบห้า ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ สิบห้ากำลังสองได้ สองร้อยยี่สิบห้า บวกกับ แปด กำลังสอง แปด แปด ได้ หกสิบสี่ x กำลังสองเลยเท่ากับ อันนี้เป็น เก้า หกและเจ็ด แปด ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ อะไรคูณกันแล้วได้ สองร้อยแปดสิบเก้า สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด ยกกำลังสองได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ดังนั้น x เดียวเลยเท่ากับ สิบเจ็ด x เดียวเลยเท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นเรามาหาพื้นที่อันที่สาม พื้นที่อันที่สามก็คือ สิบสอง คูณ สิบเจ็ด หรือเอา สิบเจ็ด คูณ สิบสอง ก็ได้ สิบเจ็ด คูณ สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวกหนึ่งเป็น หนึ่ง คูณเจ็ด ได้ บวกกันนะคะ สี่ เป็น สองร้อยสี่ พื้นที่ที่สามได้ สองร้อยสี่ มาดูพื้นที่ที่สี่กันบ้าง พื้นที่ที่สี่คือพื้นที่สีเขียว อ่า คือตรงนี้ ใช่ไหมคะ นี่ มันคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือกว้างคูณยาว สิบสอง คูณสี่ ได้ สี่สิบแปด ทีนี้เราก็เอาทุกอันเนี่ยมาบวกกันค่ะ ทุกอันมาบวกกัน อ่ะ คุณเอา สองร้อยสี่ มาบวกกับ อันที่หนึ่งคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาบวกกับ สี่ร้อยยี่สิบ มาบวกกับ สี่สิบแปด อ่ะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะคะ สี่ สอง แปด แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ได้แล้วคำตอบก็คือ แปดร้อยสิบหก ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้คือ แปดร้อยสิบหก ตารางหน่วย โอเคไหมนะคะ การหาพื้นที่ผิวของปริซึมก็คือเราจะต้องคลี่นะคะ คลี่รูปออกมาก่อน พอคลี่เสร็จแล้วก็หาพื้นที่แต่ละส่วนแล้วก็เอามารวมกันนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ